สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับมื้อนี้เป็นวันที่เจ็ดมกราคมครับ บ่าวตึงจะพามาเบิ่งงัวโคมแม่ลูกครับ มื้อนี้บ่าวตึงมีโปรโมชั่นครับ ลดแลกแจกแถมครับมื้อนี้ครับ มื้อนี้โคมแม่ลูกโคมนี้ครับ เปิดในราคาครับ ห้าหมื่นครับห้าหมื่นโปรโมชั่นส่งฟรีร้อยโลไปเลยครับ แม่ผสมพันธุ์แล้วครับได้ยี่สิบสามวันครับ ผ่านรอบแล้วครับได้ยี่สิบสามวันบ่มีอาการอิหยังครับแสดงว่าติดแล้วครับได้ยี่สิบสามวันครับ ผสมพอนี่มาครับ กระทิงแดง เอส เค ห้าสามห้าครับ ผสมได้ยี่สิบสามวันแล้วครับพี่น้องครับผ่านนะครับ เอส เค ห้าสามห้าครับพอพันธุ์ดังครับ ตัวนี้ครับ แม่เพิ่น ถ่ายสูงร้อยสามสิบหกครับพี่น้องครับ ถ่ายสูงร้อยสามสิบหกมีลูกมาแล้วสองตัวครับตัวที่สามอยู่ในท้องนี่นะครับพี่น้องครับ เป็นงัวโบดเครื่องดำครับดำครบเครื่องที่สำคัญคือเพิ่นให้ลูกหนาแห้งครับตัวนี้ครับ ให้ลูกแดงลูกหนาแห้งครับเป็นลูกเพศผู้ครับ อายุสี่ถึงห้าเดือนครับลูกเพิ่นครับ ใหญ่หนาครับลูกเพิ่นครับ งัวแม่นี่เชื่องๆครับทั้งแม่ทั้งลูกครับเชื่องแห้งครับ เอาไปเลยครับห้าหมื่นครับห้าหมื่นส่งฟรีร้อยโลไปเลยครับพี่น้องครับ เป็นตะเลี่ยงแห้งครับรับประกันทกถอนบ่มีครับสวงสุดสวงจมบ่มีครับนมสี่เต้าครับ ขาโทกขาถอนบ่มีครับพี่น้องครับ มื้อนี้จัดโปรโมชั่นครับ ห้าหมื่นครับส่งฟรีร้อยโลไปเลยครับสำหรับบ่าวตึงครับมื้อนี้ครับ บ้านนาหว้าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ สนใจโทรมาด่วนครับ ห้าหมื่นส่งฟรีร้อยโลครับสุดคุ้มครับงัวโคมนี้ครับ แต่ลูกก็สองหมื่นเลยนะครับ คุ้มแห้งครับงัวตัวนี้ครับ แม่ก็สามหมื่นเกือบสี่หมื่นนะครับแม่ครับ บ่าวตึงครับจัดโปรโมชั่นครับห้าหมื่นส่งฟรีร้อยโลไปเลยครับ เอาใจเกษตรกรครับมื้อนี้ครับ ลดแลกแจกแถมไปเลยครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับพี่น้องครับห้าหมื่นครับส่งฟรีร้อยโลครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งใกล้ๆครับรายละเอียดครับ แม่เชื่องอยู่ครับพี่น้องครับ เพศเป็นเพศดำครับขาบ่ทกบ่ถอนครับพี่น้องครับ เป็นงัวหนังหนาครับ เป็นงัวหนังหนาลำโตยาวครับ ที่สำคัญคือเพิ่นให้ลูกหนาแห้งครับพี่น้องครับ ลูกแดงๆหนาๆเลยครับเบิ่งครับ เบิ่งครับ โอ้ยลูกครับ ให้ลูกดีครับงัวตัวนี้ครับ แม่ถ่ายสูงร้อยสามสิบหกเพิ่นนะครับพี่น้องครับ เบิ่งลูกเพิ่นครับ เป็นลูกเพศผู้หนาๆย่นๆครับคอขาใหญ่แข้งขาใหญ่ครับ ที่สำคัญคือหนังหนาแห้งครับลูกเพิ่นครับ เบิ่งครับพี่น้องครับ หน้าตาลูกเพิ่นครับ ลำปีสกินหายเรียบร้อยครับลูกครับรับประกันครับ บ่ตายแน่นอนครับ ไปออกแดดออกแดดย่าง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  ไปไป ครับสุขภาพแข็งแรงดีครับ หนาๆย่นๆครับลูกเพิ่นครับ เบิ่งไปน้ำกันครับ หา หาหมื่นครับส่งฟรีร้อยโลครับมื้อนี้ครับ โปรโมชั่นลดสุดๆครับพี่น้องครับ เอาใจเกษตรกรครับมื้อนี้ครับ นมสีเต้าครับบ่ทกบ่ถอนครับ สวงสุดสวงจมบ่มีครับ ที่สำคัญคือเพิ่นให้ลูกดีแห้งครับแม่นี่ครับ เป็นงัวเลี้ยงง่ายครับ ไปไปไป เอ๊ะเอ๊ะ ซื้อไปบ่ผิดหวังครับพี่น้องครับงัวโคมนี่ครับ เกินคุ้มครับเกินคุ้มครับส่งฟรีอีกร้อยโลครับ ผสมพอนี้มาครับได้ยี่สิบ สามมือครับ ผ่านเรียบร้อยครับพี่น้องครับ ถ่ายใหญ่ๆนะครับลูกเพิ่นครับ บือเรื่องง่านๆครับพี่น้องครับลูกเพิ่นครับหน้าแห้งครับ ใครสนใจครับ เอาไปเลี้ยงได้ครับ โทรมาหาบ่ตึงด่วนครับ หาหมื่นครับส่งฟรีร้อยโลครับโปรโมชั่นครับมื้อนี้ครับ กับงัวเชื่องๆเลี้ยงง่ายๆครับงัวโคมนี่ครับ ซื้อไปบ่ผิดหวังครับพี่น้องครับบ้านนาหว้าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ สุดท้ายนี้บ่าวตึงก็ขอขอบคุณครับ เอฟ ซี ที่ติดตามครับเรื่อยมาครับ เบิ่งครับเบิ่งครับ บ่าวตึงขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เด้อครับเด้อสวัสดีครับ